มีคนพูดกับผมเยอะว่าเฮ้ยโชคดีนี่กลับไปก็แบบพูดได้เดี๋ยวว่าแบบเออก็มีธุรกิจรองรับกลับไปทำงานที่บ้านนะมีโอกาสธุรกิจแบบหลักร้อยล้านผมไม่เถียงเลยนะมันคือร้อยล้านแต่มันคือหนี้สินมันเป็นมรดกในรูปแบบของหนี้สินที่พร้อมจะแปลเป็นสินทรัพย์ถ้าศักยภาพคุณถึงวันแรกที่เกิดวิกฤตเนี่ยช่วงแรกๆเลยเดือนกุมภาพันธ์จับเข่าคุยกับคุณพ่อคุณแม่บอกว่าแย่ที่สุดคือล้มละลายนะเพราะว่าเราไม่มีสายป่านใดๆเลย สวัสดีครับ ชื่อเฟิร์สนะครับ วาริชัย บุญประดิษฐ์ครับ ปัจจุบันเป็นกรรมการผู้จัดการอยู่ที่โรงแรม Navakitel Design Hotel จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ผมก็เป็นคนนครศรีธรรมราชแท้ๆ คุณแม่เนี่ยก็คือทำประกอบธุรกิจที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่แล้ว แล้วเขาก็แบบว่าอยากจะสร้างแบบ passive income ในระยะยาวขึ้นมาสักอันหนึ่ง ก็เลยกลายเป็นเขาก็ทำโรงแรม ไม่ใช่ว่าจะให้เป็นแค่แบบที่ค้างแรม แต่เขามีความตั้งใจที่จะให้แบบเป็นสถาปัตยกรรมที่สามารถเล่าเรื่องราวของจังหวัดนครศรีธรรมราชแง่มุมต่างๆได้ โรงแรมเราเปิดไปตั้งแต่ช่วงปลายกรกฎาคมปีแล้ว grand opening จริง สิบเอ็ด มกราคมไม่กี่วันก่อนที่จะพบโควิดเคสแรกในไทย เวลานั้นนะผมรู้สึกว่ายังไงมันก็ต้องมาแน่ๆ ไม่ช้าหรือเร็ว สิ่งแรกที่เราต้องปรับเลยคือ mindset ถ้าเกิดเราเริ่มต้นด้วยการคิดว่ามันแบบรอด ถึงแม้โอกาสรอด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันก็มีโอกาส ถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นด้วยความคิดว่ายังไงก็ไม่รอด ยังไงโอกาสที่จะรอดมันก็เท่ากับศูนย์เพราะตรงนี้สำคัญมากๆ เราลุย เราต้องรอด ผมโทรไปหากระทรวงสาธารณสุขตั้งแต่การระบาดแรกๆ บอกไปว่าพร้อมยกเป็นโรงพยาบาลสนามให้ ตอนนั้นคือไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของแบบตัวธุรกิจใดๆแล้วอะผมรู้สึกว่ามันคือแบบเรื่องของจิตใจมากกว่า ถ้าเราจะตายอะก็ขอตายในสนามรบอย่างแบบได้ช่วยเหลือคนในหมู่มากมากที่สุดดีกว่าไม่มีใครปฏิเสธว่าโควิดมันยากมันโคตรยาก แต่ถ้าเกิดเราเริ่มต้นด้วยการคิดว่ามันยาก สิ่งที่เกิดขึ้นมีเพียงอย่างเดียวคือมันจะยากกว่าเดิมแค่นั้นเอง มันคือเรื่องของ mindset เรื่องของทัศนคติว่าเราจะแบบลุยมันยังไง แล้วถ้าเกิดเราผ่านไม่ได้ เราไม่ได้แค่ช่วยตัวเองอย่างเดียว แต่เรากำลังเป็นกรณีศึกษาให้กับหลายๆกรณีในอนาคต เพราะฉะนั้นเราต้องร่วมหัวจมท้ายช่วยกันให้ได้ จุดเด่นอาจจะอยู่ที่ใจเราก็ได้ แต่ว่าเราคนเดียวเอาไม่อยู่ ในการที่เราปลุกใจตัวเองเราต้องปลุกใจทุกคนด้วยนะครับ แต่ต้องปลุกใจด้วยอะไรที่แบบมันมัน possible มันมันเห็นช่องทางว่ามันมันไปได้ไม่ใช่การขายฝัน ในเมื่อรายคืนเราไม่มี เราก็ต้อง twist เป็นรายเดือน แล้วถ้ารายเดือนเราตั้งเซตไว้ชัดเจนว่าถ้าเราได้ประมาณ สิบยี่สิบ ห้องเนี่ยพวกเราอยู่ได้นะสิ่งแรกที่เราให้ความสำคัญมากๆคือเรื่องความสบายใจของลูกค้า เรื่องความปลอดภัยด้านสุขภาพ แล้วก็เรื่องของความยืดหยุ่นในการเข้าพักโทรมา cancel กับเราได้ เก็บ booking ได้ หรือแม้กระทั่งว่าจะเป็นที่จะต้อง refund จริงๆเนี่ยก็คือยังได้อยู่ ผมมองว่าในการระบาดช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ย Navakitel เองเนี่ยน่าจะผ่านจุดที่แย่ที่สุดไปเรียบร้อยแล้ว แต่ทั้งนี้คือก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะประมาทที่ไม่เตรียมแผนรองรับอะไรเลย เราก็มีการ forecast สถานการณ์เผื่ออนาคตว่าถ้าเกิดว่ามันกลับมาระบาดแล้วถ้ามาเกิดที่เราเนี่ยจะทำอะไรยังไง ด้วยความที่ผมว่าแม่ผมอ่ะเป็นเป็นนักธุรกิจแล้วกล้าที่จะเสี่ยงแล้วเขาเหมือนเขาก็เห็นอะไรในตัวเรา แล้วเขาก็กล้าที่จะตัดสินใจให้เรามามาทำเต็มตัว คือสิ่งที่ซื้อใจผมก็คือว่ากล้าที่จะให้การตัดสินใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผมก็พูดเหมือนกันว่าถ้าจะให้กลับมาทำเนี่ยคือต้องชัดเจนตั้งแต่แรกว่าทำกี่เปอร์เซ็นต์ตั้งแต่วันนั้นเราก็รู้สึกว่าการพิสูจน์ตัวเองที่ดีที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่การพูดให้เขาฟังแต่มันคือการทำให้เขาเห็นวันนั้นคือเราก็จะก้มหน้าก้มตาทำให้เขาเห็นว่าเขาตัดสินใจไม่ผิดภาพจากด้านนอกมาเนี่ยมีคนพูดกับผมเยอะว่าโชคดีนี่กลับไปก็แบบพูดได้เดี๋ยวว่าแบบเออก็มีธุรกิจรองรับกลับไปทำงานที่บ้านนะมีโอกาสธุรกิจแบบหลักร้อยล้านผมไม่เถียงเลยนะมันคือร้อยล้าน แต่มันคือหนี้สินแล้วมันคือเป็นมรดกที่พ่อแม่วางไว้ให้เรา แต่มันไม่ได้เป็นมรดกในรูปแบบของทรัพย์สิน มันเป็นมรดกในรูปแบบของหนี้สินที่พร้อมจะแปลเป็นสินทรัพย์ถ้าศักยภาพคุณถึง ผมจะมีความสดยังไงก็ตาม แต่ผมไม่มีประสบการณ์ ผมอาจจะมีความคิดสร้างสรรค์แต่ผมต้องการคนที่แบบมาช่วยรังสรรค์ให้มันเกิดขึ้นจริงได้ ปรึกษาพ่อแม่ว่าเฮ้ยเราอาจจะต้องดูเรื่องของที่ปรึกษาหรือระดับผู้จัดการที่จะคอยมาช่วย ในวันแรกที่มันเริ่มเนี่ยประมาณปีที่แล้วเนี่ยผมแทบจะเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดในทีมงานทั้งหมดในตัว organization chart เนี่ยเราแทบจะอยู่บนที่สุด เพราะฉะนั้นตรงนี้ยากแน่นอน เพราะว่าหนึ่งเราไม่มีอายุงาน สองอายุเราจริง ๆ อายุเนี่ยก็คือไม่ได้สูง พูดตามตรงนะมันยากมากที่จะทำให้เขาเชื่อใจเราตั้งแต่ตอนแรก สิ่งหนึ่งที่เราเราทำได้ณเวลานั้นก็คือคำพูดแหละครับ ถึงแม้มันจะแบบกินไม่ได้นะเวลานั้น แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราทำได้นะเวลานั้นคือคำพูด แล้วก็การซื้อใจว่าโอเควันเนี้ยคำพูดผมมันจะกินไม่ได้นะ แต่ว่าให้เชื่อใจผม แล้ววันหนึ่งอ่ะคำพูดตรงนี้คุณจะรู้ว่าแบบมันมันไปได้จริงๆ ก่อนที่ไปเรียนกรุงเทพก็คือชอบจังหวัดตัวเองเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับนครศรีธรรมราชเพราะว่ามีธรรมชาติอะไรหลายๆอย่างที่แบบทำให้เรา feel good ได้ เวลาเราไปเรียนที่กรุงเทพแต่ละครั้งเนี่ยเวลาปิดเทอมเรากลับมาเรา enjoy ที่นี่ทุกครั้งเพราะว่าชอบใช้ชีวิตต่างจังหวัดที่มันจะรู้สึกมันจะมีเวลาครั้งหนึ่งผมมีโอกาสพาเพื่อนๆมาเที่ยวประมาณช่วงปีหนึ่งปีสองวันนั้นเป็นวันที่inspire แรกๆที่ทำให้ผมเนี่ยอยากกลับมาทำที่จังหวัดบ้านเกิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เราค้นพบจังหวัดตัวเองทั้งๆที่เราอยู่มาตลอดแต่เราไม่เคยแบบว่าได้มา explore จริงๆว่าเอ้ยมีอะไรบ้างก็กลายเป็นว่าเราชอบเฉยเลย เราก็รู้สึกว่าเพื่อนเราที่มาก็ enjoy มันก็เลย inspire ว่าเฮ้ยถ้าเราสามารถนำสิ่งเหล่านี้ communicate ไปให้กับคนอื่นๆ นักท่องเที่ยวอะไรหลายๆอย่างในอนาคตที่เข้ามาเนี่ยเขาอาจจะ enjoy ก็ได้ นั่นคือเป็นเป็น passion ส่วนตัวของผม พอได้คลุกคลีกับพี่ๆทีมงานเอ่ยเนี่ยเราก็รู้ insight นึงว่าจริง ๆ แล้วอ่ะคนอยากกลับมาทำงานที่ที่บ้านเกิดตัวเองเยอะมาก แต่แค่เขาไม่มีโอกาส เพราะว่าไอตัว supply ของงานเนี่ยมันยังไม่ได้เยอะมาก ซึ่งตรงนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความสุขกับตรงนี้นะ ถึงแม้มันจะไม่ได้แบบเป็นการสร้างโอกาสในเชิงแบบใหญ่มาก แต่อย่างน้อยๆคือเราก็เปิดโอกาส เปิดทางเลือกให้กลุ่มคนที่แบบได้กลับมาทำงานที่ตัวเองรักในบ้านเกิดตัวเองก็รู้สึกว่าเออถ้าอยู่กรุงเทพอะอย่างดีเราก็ได้โอกาส แต่ถ้ากลับมาเนี่ยผม enjoy นะกับการที่แบบมีโอกาสในการได้สร้างโอกาสถึงแม้มันจะแบบไม่ได้แบบใหญ่มากขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับก็อยากให้เป็นโรงแรมหนึ่งที่รองรับแขกบ้านแขกเมืองได้ ก็เป็นหนึ่งในโรงแรมที่แบบว่าคนในก็กล้าที่จะบอกให้แขกมาพักส่วนคนนอกก็คืออยากจะมาพักถ้าตัว vision จริงๆผมไม่ได้มองอะไรให้สวยหรูนะครับแค่อยากได้คำพูดประมาณว่าเห็นแล้วอยากมา และเมื่อมาแล้วคืออยากกลับมาอีก ส่วนในมุมของพนักงานเอง ทีมงานเอง ผมก็มีความตั้งใจที่จะทำให้เกิดสวัสดิการที่ดีขึ้น เราเริ่มได้ หนึ่ง ปี ในสวัสดิการต่างๆนู่นต่างๆเนี่ยณวันนี้มันก็อาจจะแบบยังใช้คำว่าพื้นฐานของแบบว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่ แต่จริงๆผมไม่เคยคิดที่จะยึดแค่ตรงนั้น ผมอยากจะสร้าง standard ของตัวเอง คนที่กลับมาทำงานที่บ้านเนี่ยเขาก็มีค่าครองชีพที่แบบโอเค เขามีโบนัสที่โอเค วันนี้อาจจะยังให้ไม่ได้ ผมก็พูดกับทุกคนเสมอว่าถ้าวันนี้คุณพร้อมที่จะลำบากไปพร้อมกับผมเนี่ย วันหนึ่งที่ผมสบายแน่นอนทุกคนจะสบายไปด้วยกันแน่นอน แต่อยู่ที่ว่าทุกคนจะพร้อมลำบากไปวันนี้กับผมหรือเปล่า